บทที่ 6 เด็กย้อนแย้ง หลังทานอาหารเสร็จ คุณคานพาน้องแก้วเดินซื้อของอีกพัก เด็กน้อยเลือกเสื้อผ้าหลายแนวจนคนจ่ายเงินขมวดคิ้ว อะไรคือเสื้อลายพรางกับรองเท้าบูทหนังสีดำคู่โต เสื้อยืดผ้ามัดย้อมสีน้ำเงินสลับขาวกับกางเกงวอร์มเข้าชุด ขนาดน่าจะใหญ่กว่าเจ้าตัวสัก5 ไซส์ เสื้อยืดลายหัวกะโหลก เสื้อยืดลายการ์ตูนญี่ปุ่น กางเกงว่ายน้ำขาสั้นลายใบมอนสเตอร่า ยีนรัดรูปเข่าขาดสีดำ เสื้อยืดขาวตัวยาวพิเศษ กางเกงนอนขาสั้นเนื้อนิ่ม และรองเท้าผ้าใบทางใครทางมัน ร่างเพรียวหยุดดูร้านเครื่องประดับจำพวกเครื่องหนังประดับโซ่อยู่พักหนึ่ง จับวางจับวางจนคานโน้มตัวมองข้ามไหล่ ชอบก็เอาสิ ฉันซื้อให้ ไม่เอาดีกว่า แก้วหันกลับมายิ้มตาใสใส่คุณเขา ทำไมล่ะ อะ กระเป๋าลายน้องหมา มือขาวคว้ากระเป๋าผ้าสีขาวมีลายตัวการ์ตูนรูปหมามาสะพายไหล่ เลือกไม่ถูกว่าจะเอาทรงไหน มาเฟียตัวโตอมยิ้ม แวร์วูฟฮิวสนุปปี้น่ารักดีไม่หยอก สุดท้าย คุณเขาเลือกซื้อให้ทั้งสองใบ โดยแก้วบอกว่าจะส่งใบหนึ่งไปให้แสนดี กว่าสองชีวิตจะพากันกลับมาถึงคอนโดหรู เวลาก็เลยเที่ยงคืนมาแล้ว เจ้าของบ้านปล่อยเด็กน้อยกับข้าวของไว้ที่ห้องรับแขก ก่อนพาตัวเองเข้าห้องนอนใหญ่ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า วางแผนในหัวว่าจะทำงานอีกสักหน่อยก่อนเข้านอน ขายาวชะงัก เมื่อเห็นว่าเตียงตัวเองมีคนตัวเล็กในชุดเสื้อยืดขาวกับกางเกงขาสั้น นอนคว่ำหน้าจิ้มมือถือท่าทางสบายใจอยู่ ผมสีดำมีน้ำหยดติ๋งๆจนผ้าปูที่นอนชื้นเป็นวง คุณอาบน้ำนานมากเลย แก้วบ่นทั้งที่ตายังไม่ละจากหน้าจอ เธอมาทำอะไรในห้องฉัน คานมัดเชือกกางเกงนอนผ้าฝ้ายขายาว เปลือยอกท่อนบนโชว์มัดกล้าม น้องมาดูแลความปลอดภัยให้คุณไง หือ ถ้ามีใครบุกเข้ามาน้องจะปกป้องคุณเอง แก้วหันมามองคนตัวสูงด้วยสายตามุ่งมั่น คานถอนหายใจ ส่ายหน้าด้วยความเอ็นดู ก้อนกลมๆฟูๆสองก้อนลอยเด่นตัดกับผ้าปูที่นอนสีเทาเข้ม เรียวขาขาวขยุกขยิกไปมายามเจ้าตัวหัวเราะคิกคักกับมือถือ ดูยังไงก็แค่เด็กหนุ่มตัวเล็กๆธรรมดาคนหนึ่งไม่ใช่หรือไง ตัวก็เท่านี้ อุตส่าห์มีน้ำใจเสนอตัวปกป้องมาเฟียอย่างเขา โดนอัลปาก้ารุมโทรมนี่คืออะไร คิ้วเรียวขมวดมุ่น ชายหนุ่มหยิบผ้าขนหนูผืนเล็กโปะบนผมเปียกๆ ตาคมอ่านโพสต์ใน Facebook เพจที่แก้วกำลังอ่าน ดูเหมือนจะเป็นเพจท่องเที่ยวอะไรสักอย่าง ตัวอัลปาก้าเป็น สบายมากเลย ดีจัง คุณอย่าหยุดสิ ตรงนั้นดีมากเลย ใบหน้าที่คลุมอยู่ใต้ผ้าขนหนูหันมาค้อนใส่คานจึงรีบขยับมือเช็ดผมให้แก้วอย่างขยันขันแข็ง ปลายเท้าขาวกระตุกดิกดิกยามเขาเช็ดหลังใบหู จุดอ่อนของน้องหมาไม่ได้หายไปยามอยู่ในร่างมนุษย์ มีคนมาลูบๆเกาๆขยี้ขยี้แบบนี้สบายจนขากระตุก ตอนอยู่ในร่างหมา น้องแก้วตะกุยหูเองบ่อยไป น้องชอบเพจไปอยู่ไหนมามากเลย คนนี้ชื่อคุณเฉียง บางทีก็เรียกชอชอ แต่พอเจอฝรั่งเขาจะชื่อ ชอน ศีรษะทุยซุกเข้าหามือใหญ่ น้องอยากเที่ยวเยอะๆแบบพี่เฉียง ตอนนี้เขากำลังไปอเมริกาใต้ตามฝันของเพื่อนชื่อไหม น้องว่าเจ๋งมากเลย ถ้าน้องเป็นคนได้ทั้งวันทั้งคืน น้องจะเที่ยวให้กระจายเลย มือใหญ่โยนผ้าชื้นไปที่ตะกร้าเล็กข้างเตียง คิดแต่จะไปสินะ แต่ตอนนี้น้องอยู่กับคุณก่อน รอคุณปลอดภัยแล้วค่อยไป แก้วยันตัวขึ้นนั่งมองคนที่จ้องเขาไม่วางตา ถึงจะเห็นอย่างนี้ หูของแวร์วูฟไวมากนะ ถ้ามีใครเข้ามาน้องจะได้ยินก่อน เธอควรจะห่วงตัวเองมากกว่า เจ็บไหม คาลดสายตาลงมองสะโพกขาว ผิวส่วนที่พ้นกางเกงเริ่มขึ้นสี พรุ่งนี้มันคงช้ำเป็นวงขนาดใหญ่ ไม่เจ็บแล้ว ร่างกายน้องฟื้นตัวเร็ว มือเล็กถกกางเกงโชว์รอยปื้นขนาดใหญ่ ขาวโอโม่จนแสบตา คางกระพริบตา ช่างเป็นเด็กที่ไม่ระวังตัวเอาเสียเลย เที่ยวเปิดผ้าเห็นไปถึงไหนถึงไหน ตัวก็แค่ฝ่ามือ ทำไมสะโพกและก้อนกลมสองก้อนถึงดูฟูนุ่ม คาลอบกลืนน้ำลายลงคอ แต่ปลายนิ้วยาวเพลอไล้เบาๆตามรอยแดงวงใหญ่ ตาคมมืดแสงลงวูบหนึ่ง พรุ่งนี้ใครบางคนอาจถึงคาด คุณอ่านตอนนี้สิ คุณเฉียงเขาไปอาบน้ำที่ตุรกี น้องเข้าใจว่าเหมือนสปาที่คุณส่งน้องไป แต่ตรงนี้อ่านแล้วไม่เข้าใจสักนิด เริ่มต้น Turkish bath สุดเสียว ด้วยการราดน้ำร้อนลงหัวนี่ แล้วก็เทแชมพู แล้วก็สระสระสระแบบผู้ชายอะมึง แล้วคือระดับสายตากูก็คือเป็นพุง daddy ขนดก ขนเยอะมาก กรี๊ด และ daddy ก็จับหัวกูลงเหมือนจะจับมก กูกระซิบว่า oh my god ด้วยความตกใจ และ daddy ก็ละเลงนิ้วนวดคอบ่าไหล่ ฟินมาก งงมาก กูมาทำอะไรที่นี่ ในวงเล็บ เครดิตลิงก์ท้ายเรื่อง คุณคานขมวดคิ้วฉับหลังอ่านโพสต์ส่วนที่แก้วชี้ให้ดู เมื่อครูก็เอาปากการุมโทรมรอบนี้มีหืดหาดเขาควรจะอธิบายหรือแนะนำน้องให้ตามเพจการท่องเที่ยวเยาวชนแทนดี แต่เจ้าแก้วก็อายุตั้ง21 ปี ย้อนแย้งอีกแล้ว ปกติเวลามีเรื่องไม่เข้าใจเธอถามใครถามมากสุดคงเป็นตาจากนั้นถามแสนดีหรือไม่ก็พ่อแม่ของแสนดีแต่บางเรื่องตาก็แค่เขกหัวแล้วไล่น้องไปอ่านหนังสือเรียนแทน ส่วนแสนดีเขาก็รู้พอๆกับแก้วนี่แหละหัวเราะแห้งหนึ่งกรุบ เธอเรียนยังไงเรียนภาคค่ำในร่างมนุษย์หรือเปล่าคุณคานนึกภาพแก้วในชุดนักศึกษาแต่ภาพชุดเสื้อขาวกางเกงขาสั้นของเด็กมัธยมปลายกลับลอยมาแทนน้องเรียนแบบ homeschool ตาสอนให้สอบออนไลน์กับครูมาเรื่อยๆจนจบ high school ในวงเล็บ high school มัธยมปลาย จากนั้นน้องเรียนป.ตรีต่อจนจบเมื่อปีที่แล้วเธอจบมหาวิทยาลัยแล้วอือฮึ น้องจบสาขาการบริหารการลงทุน ว่าแล้วเดี๋ยวน้องโอนเงินที่ช้อปปิ้งวันนี้ให้คุณก่อนที่จะลืมแก้วเปิดแอปพลิเคชันอย่างรวดเร็วไม่ต้องหรอกฉันบอกแล้วว่าฉันจะดูแลเธอ ถ้าฉันเข้าใจถูกเธอเรียนออนไลน์ระบบอินเตอร์ถือว่าน้องเรียนจบจากอเมริกาก็ได้นะแก้วยิ้มกว้างกับแววตาทึ่งของคุณคาน ก็ในเมื่อเขาอยู่ในร่างคนหลังพระอาทิตย์ตกดินในไทย เวลานั้นเป็นยามเช้าที่อเมริกาบรรพบุรุษของแวร์วูฟปรับตัวตามยุคสมัยเพื่อความอยู่รอดมาโดยตลอดอย่าให้อวดแต่ขอเล่าความจริงแวร์วูฟตระกูลของแก้วเห็นความสำคัญของการศึกษามาแต่ไหนแต่ไรพอมาถึงสมัยนี้การเรียนออนไลน์กับสถาบันในต่างประเทศไม่ใช่เรื่องยากอีกแล้วก่อนเรียนจบน้องทำงานมีเงินของตัวเองถ้าไม่ติดเรื่องการกลายร่างน้องคงเที่ยวไปทั่วแบบไม่มีห่วงเรื่องเงินแล้วแก้วถอนหายใจเฮือกเธอทำงานอะไรน้องเป็นนักลงทุนอย่างคริปโตเคอเรนซีนี่กำลังรุ่งเลยน้องทำกำไรได้ดีมาก มีเรื่องให้แปลกใจอีกแล้วแก้วหยิบมือถือมาชี้แอปพลิเคชันกระเป๋าสตางค์ดิจิทัลบนมือถือในจังหวะเดียวกันแถบแสดงการเตือนเด้งรัวๆกลางหน้าจอดูเหมือน Facebook จะแจ้งโพสต์ใหม่จากเพจที่แก้วติดตาม สรุปจับโมกคืออะไรประเด็นจากเพจไปอยู่ไหนมาเด้งพร้อมโพสต์เตือนเมื่อกี้ฉันว่าเธอควรจะนอนได้แล้วข้านถอนหายใจการอยู่กับปัจจุบันมันก็ดีหรอกแต่บางครั้งหนูแก้วก็อยู่กับปัจจุบันแบบนาทีต่อนาทีคุณคงต้องไปฝึกเทคนิคคุยกับแวร์วูฟอย่างไรให้ต่อเนื่อง และในฐานะที่เขาไม่ใช่ผู้ปกครองของแวร์วูฟตรงหน้า คานตัดสินใจตัดบทแทนที่จะอธิบายศัพท์เฉพาะทางอย่างโมกพรุ่งนี้คุณต้องไปทำงานนี่เนาะโอเคน้องนอนเลย ร่างเพรียวเปิดผ้าห่มมุดตัวเข้าไปนอนคลุมโปงยึดด้านหนึ่งของเตียงเป็นฐานที่มั่นหลังจากอ่านโพสต์ในเพจมาพักใหญ่เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแก้วจึงเตรียมกดไปดู YouTube ต่อไปนอนห้องเธอคานตวัดผ้าห่มออกมองคนที่ขดตัวเป็นก้อนกลมๆจมูกแทบทิ่มมือถือ น้องจะอยู่ป้องกันคุณไง เธอมีพลังพิเศษในการต่อสู้หรืออะไรทำนองนั้นหรอไม่มีแต่น้องหูไวอย่างที่บอกไปไง แล้วถ้ามีคนบุกรุกเข้ามาจริงๆเธอจะทำยังไงสะกิดคุณให้ตื่นคุณมีทั้งปืนทั้งมีดใกล้มือแก้วพลิกตัวนอนหงายตากลมเหลือบมองที่โต๊ะเตี้ยข้างหัวเตียงกลิ่นดินปืนกลิ่นโลหะ มือของผู้ชายชื่อคานมีกลิ่นที่ให้ความรู้สึกอันตรายแต่ก็ลึกลับน่าค้นหาในเวลาเดียวกัน ร่างสูงยิ้มมุมปากกดปิดไฟในห้องจนเหลือเพียงแสงนวลจากสปอตไลท์ที่ฝังอยู่กับพื้น ตาสีน้ำตาลของแก้วแอบมองคนที่เอนตัวลงนอนข้างกันไม่วางตา ถ้ากินนมเพิ่มแล้วออกกำลังกายเยอะๆจะมีหุ่นล่ำๆแบบคุณเขาได้ไหมหนอ ถ้าจะยากเพราะแก้วออกจากแคระแกนแต่เด็กเรื่องของลูกโทนที่เกือบไม่รอด เอาไว้แก้วจะเล่าให้ฟังวันหลัง รอให้เราสนิทกันมากกว่านี้ก่อน พรุ่งนี้คุณไปทำงานแต่เช้าอีกไหม เรียกน้องด้วยนะจะได้ไปด้วยกันน้องจะตามไปคุ้มครองคุณทั้งวันเลย แก้วหาวอดแต่มือข้างขวายังกำโทรศัพท์ไว้แน่นริมฝีปากบางยกยิ้มเอ็นดูภาพหมาบางแก้วขนฟูนุ่มทำหน้าที่บอดี้การ์ดลอยขึ้นมาในหัวเขายังไม่ได้บอกแก้วว่างานของเขาเป็นธุรกิจแบบไหนแต่ถ้าแวร์วูฟดมเจอปืนและมีด ไม่แน่เจ้าเด็กนี่อาจจะพอเข้าใจว่างานของเขาไม่ได้ขาวสะอาดเสียทีเดียวคานมองเพดานห้องแสงสะท้อนของสระว่ายน้ำภายนอกดูเหมือนคลื่นสีฟ้าเข้มธุรกิจของเขาเติบโตมาถึงจุดที่มีความเสี่ยงสูง อำนาจเงินตรา ใครบ้างไม่อยากได้ หรือมองอีกทางคือ คนที่ครอบครองอยู่ก็ไม่อยากสูญเสียผลประโยชน์การที่มีคนนอกปลอมตัวเข้ามาในกลุ่ม ใช่ว่าจะไม่เคยเกิดขึ้น แต่ครั้งนี้การกรองคนของทีมงานมีปัญหาหลายจุด บนถนนสายนี้เขาไว้ใจใครได้บ้างคุณรู้ไหมหมาเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ที่สุด เจ้าก้อนข้างตัวพึมพำน้ำเสียงง่วงเต็มที แวร์วูฟมีความสามารถอ่านใจคนได้งั้นหรอ คุณฝากชีวิตไว้ในมือแก้วได้เลย แก้วไม่ทิ้งคุณแน่นอน ให้ข้าวหมากินมื้อเดียวมันจะรู้สึกขอบคุณไม่มีวันลืม นี่คุณเลี้ยงเนื้อเลี้ยงแฮมเบอร์เกอร์ แก้วไม่ปล่อยให้อะไรไม่ดีเกิดกับคุณแน่ๆ เด็กหนุ่มย้ำอีกรอบ เปลือกตาบางปรือปิดในที่สุด เป็นคานเสียเองที่พลิกตัวนอนตะแคง มือใหญ่ลูบศีรษะทุย เขาชะงักเล็กน้อย เมื่อแก้วส่งเสียงครางในคอ จากนั้นก็ยกจมูกขึ้นดุนฝ่ามือเขาเบาๆ ทำนองว่าหยุดทำไม ลูบต่อสิ กำลังสบายเลย นิ้วยาวเกี่ยวปอยผมนุ่มดำทัดหูอย่างอ่อนโยน อาจจะปล่อยไปไม่ได้แล้ว เพจไปอยู่ไหนมา ตอนให้ผู้ชายตุรกีอาบน้ำ Turkish Bath คริปโตเคอเรนซีคือหน่วยข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ที่สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า บริการ หรือแลกเปลี่ยนกับสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆ